ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใครจะพาทำ
เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วที่ลุงหวัดกับป้าศรีวรรณเข้ามาสู่โครงการกสิกรรมไร้สารพิษ กับมูลนิธิพลตรีจำลองศรีเมือง แต่ก่อนหน้านั้นเขาอยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาทำเกษตรแบบปลูกพืชเชิงเดี่ยว เช่นปลูกข้าวโพด ยาสูบ และทำนา ผลจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว คือผลผลิตมากแต่ราคาตกต่ำ เกษตรกรจึงขาดทุนเรื่อยมา
ทำไร่ทำสวนก็หลักๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวโพดมีถั่วมี ไร่ยาสูบมั่ง ถ้าจะคิดมันจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าคุ้มไหม ได้ กำไรไหมแต่ละปีเนี่ย มันก็ได้ก็ไม่มาก เสมอตัวมั่งขาดทุนมั่งแล้วแต่ดินฟ้าอากาศ ถ้ามาบวกค่าแรงเราอีกก็ไม่คุ้มกันหรอกทำเกษตร แต่ถ้าเราไม่ทำก็ไม่รู้จะทำอะไร ของอันไหนที่ราคาดีพวกเราก็ลุมปลูกในอันนั้นแหละ พอพวกเราลุมปลูกกันเยอะๆราคาก็ตกไปอีก ไอ้ของที่เราทิ้งราคากลับ ดีขึ้นมา ปีหน้า ลองใหม่ ตามแต่ของแพงๆเลยขาดทุนไปเรื่อย
วงจรชีวิตลุงหวัดกับป้าศรีวรรณก็ไม่ต่างจากเกษตรกรโดยทั่วไป ที่ต้นทุนการผลิตสูง แต่ราคาผลผลิตตกต่ำจึงขาดทุนทุกปี แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายทุกวัน จึงจำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
โอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเราหาเงินนะ เป็นขวบเป็นปีกว่าจะได้มาปีหนึ่ง หรือว่า 4-5 เดือนนั่นแหละ กว่าจะได้ทีหนึ่ง ทีนี้เราก็ต้องกินต้องใช้ทุกวัน เวลาเราทำเราก็ต้อง เริ่มจะเป็นหนี้แล้ว ต้องหาทุนหาต้องยืมไม่มีเงินสดต้องยืมเขา กู้เขาร้อยละ 10ถ้าในกลุ่มก็ร้อยละ 5
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ใช้เคมีใช่ป่ะเราก็ใช้ต้นทุนเยอะ แต่เราได้เงินเยอะก็จริงแต่เราลองแอบจดดูแล้ว มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราไม่ใช่ว่าเราไม่ทำบัญชีไว้เราแอบทำบัญชีว่า สมมุติว่าเรารถไถ ลงดินเนี่ยเราก็ใช้เงินไปแล้ว เท่าไหร่ไถ2 รอบมันก็ใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วแล้วค่าปุ๋ยค่ายาค่าเม็ดค่าอะไรค่าแรงคนอีกล่ะ แล้วค่าแรงเรายังไม่ได้คิดนะที่เราจ้างคนมาช่วยอ่ะ เราบวกลบคูณหารแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
หนี้ก็จะพอกพูนขึ้น
ใช่หนี้ก็เยอะ หนี้เยอะแบบไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราหนี้เยอะ มีเงินกู้ที่ไหนเราก็วิ่งใส่ละ อย่างปุ๋ยไม่ได้ใส่นี่เราต้องหาเงินกู้แล้วว่า เงินเราไม่มีเราก็ต้องวิ่งหาว่าเราจะไปกู้เงินที่ไหนได้ที่จะมาซื้อปุ๋ยใส่
เมื่อครอบครัวเริ่มเป็นหนี้สิน อีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายทุกวัน ลุงหวัดจึงเดินทางมาหางานทำในกรุงเทพมหานคร แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ต่อมาเขาจึงสมัครเข้าโครงการกสิกรรมไร้สารพิษ กับมูลนิธิพลตรีจำลองศรีเมือง
โครงการนี้เริ่มมาจาก การที่เราย้ายโรงเรียนผู้นำออกจากกรุงเทพนะฮะ เมื่อ 20 กว่าปีมาแล้ว มีผู้บริจาคที่ให้มูลนิธิชื่อผมเนี่ยมูลนิธิจำลองศรีเมือง ที่นี่ 336 ไร่ ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่ และอีกที่หนึ่งอำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันนั่นอีก 190 ไร่ นะเราเห็นว่าเราทำเพื่อสังคมจริงๆ ที่นู่นและที่นี่ จะมีโครงการอยู่โครงการหนึ่ง คือ กสิกรรมไร้สารพิษ นะ เรา เอาครอบครัวที่ต้องการจะทำการเกษตรเนี่ยอย่างจริงจังที่เป็นตัวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ โดยที่มูลนิธิจำลองศรีเมืองเนี่ย จะแบ่งที่ให้เขาทำกินครอบครัวละ5 ไร่ แต่มีกฎเคร่งครัดดังต่อไปนี้คือ 1. ต้องละเลิกอบายมุขโดยเด็ดขาด ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนัน 2. ต้องทำ เกษตรไร้สารพิษ คือไม่ใช้สารเคมีเลยไม่ใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะ และ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะต้อง กินมังสวิรัติ
โอ้มาใหม่ๆก็ ต้องทำใจนะ มากินมังกินแรกๆอ่ะไม่มีแรง วันหนึ่งไม่รู้กี่มื้อ ทางครัวเขาก็บอกว่าหิวก็มากิน โอ้ หลายมื้อมากใหม่ๆอ่ะมันไม่มีแรง มันหิวไวอ่ะไม่ใช่ไม่มีแรงมันหิวไว มัน เราไม่คุ้นเคยนะ อยู่ๆก็มาตัดทีเดียวอย่างเงี้ย
ตอนอยู่บ้านนี่กินเหล้าสูบบุหรี่มาเหมือนคนทั่วๆไป
โอ้หมดเลยหมดเลยเอาทุกอย่าง
มาแบบนี้ก็หักดิบเลยเหรอครับ
หักดิบเลย ทิ้งเลย
ก็ใหม่ๆมันก็ยากเนาะ ก็ขนาดมาอยู่ที่นี่เราก็ว่ายากแล้วแต่ให้เรามาถือศีลอะไรเราก็ใหม่ๆเราก็ว่ายากแต่เราก็ รู้สึกว่าที่ท่านตั้งกฎตั้ง แบบ กำหนดกฎเกณฑ์มาอย่างนี้ดีที่สุด เพราะว่าให้เราหนึ่งขยันสองเราประหยัด สามเรามีศีลอยู่ในตัว ถ้าไม่งั้นเราก็จะแย่
มันก็จะฝืนยากตอนปี2ปีแรกปะ
ใช่ใช่สองปีแรกนี่ จะฝืนมาก แต่เราก็ มีความสุขนะไปเรื่อยๆ เห็นคนอื่นทำได้เราก็ทำได้
คือเราว่าเอ๊ะมัน กฎเกณฑ์นี้เรากินมังเราก็ต้อง ยอมอยู่ในกฎเกณฑ์ของเขา ถ้าเรา ยังเลิกไม่ได้เราก็คงอยู่ตรงนี้ไม่ได้เราก็ไม่ได้อะไรไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วก็อยากจะสู้ให้ไปถึงที่สุดถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ ก็พยายามฝืนพยายาม อดทนมาเรื่อยๆมันก็เริ่ม ร่างกายแล้วก็เริ่มปรับขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ปี 2537 ที่ลุงหวัดกับป้าศรีวรรณเข้ามาอยู่ในโครงการกสิกรรมไร้สารพิษ กับมูลนิธิพลตรีจำลองศรีเมือง ซึ่งเขามาอยู่ตั้งแต่ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสปริงเกอร์ ต้องหาบน้ำรดผัก ความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก อีกทั้งยังต้องถือศีลห้าละเลิกอบายมุขและกินอาหารมังสวิรัติซึ่งคุณลุงจำลองได้วางเงื่อนไขไว้เข้มข้น เพื่อเป็นตัวอย่างแก่สังคม แม้ปริมาณเกษตรกรมีไม่มาก แต่เน้นคุณภาพและเน้นคุณธรรมครับ
คือการที่จะทำให้ครอบครัวไปหน้าได้อย่างสบายต้องถือศีลห้า ถ้าไม่ถือศีลห้าต่อให้ทำการเกษตรร่ำรวยแค่ไหนก็ตามหมดเจ๊งหมดไม่มีเหลือหรอและไม่ได้ก่อประโยชน์กับสังคมเลย นะ ตรงนี้ เราเลยใช้คำง่ายๆว่าละเลิกอบายมุขทั้งหมดที่จริงแล้วคือถือศีลห้าเอง และต้องกินมังสวิรัติไม่แตะต้องเนื้อสัตว์เลย เพราะอาหารมังสวิรัตินั้นดีกว่าอาหารเนื้อสัตว์ทั้งทางโลกและทางธรรมเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัดกินเนื้อสัตว์ไม่ได้
อย่างนี้เกษตรกรทั่วไปก็เข้ามาอยู่ยากเลยฮะ สมาชิกก็จะน้อย
เราไม่ได้คำนึงถึงจำนวนสมาชิกเลยนะเราคำนึงถึงเป็นตัวอย่างได้อย่างดีแล้วทำจริงทำจังด้วยสามารถเอาไปเป็นตัวอย่าง ได้ มันจะยากอะไรคนเราเวลาเกิดมา ถือศีลห้าไม่เห็นจะยากอะไรนะ และกินมังสวิรัติก็ไม่ยาก เมื่อทำอย่างนี้ได้ครอบครัวจะมั่นคงแข็งแรงและสามารถที่จะ เป็นตัวอย่างกับครอบครัวอื่นเขาได้เยอะแยะ
มาครั้งแรกก็มีแต่ไร่อ้อย ไร่อ้อยทั้งนั้นเลยก็ คิดอยู่ในใจว่าจะอยู่ได้ไหม เราเคยสุขสบายแล้วให้เรามาอยู่ไร่อ้อย มาอยู่ในดงในป่าตอนแรกๆมาอยู่ตอนแรกๆก็ไม่มีอะไร ก็มีแต่ ไฟฟ้าก็ไม่มี มีตะเกียง แล้วก็บ้านพักก็สร้างไม่เสร็จ บ้านพักสร้างไม่เสร็จแล้วก็ไหนน้ำก็ต้องหาบ ปี๊บอะ เอาปี๊บหาบแล้วก็ ใส่ห้องน้ำแล้วก็ มีขุดบ่อไว้กลางไร่ให้แต่น้ำสายยางมาถึงแต่ไม่ให้ลด แต่ก็ให้เอาไปลงบ่อ แล้วก็เราก็ตักในบ่อแล้วก็ขึ้นมาลดผัก ครั้งแรกก็ ทะลักทุเลเนาะลูกก็กินไม่ได้กินข้าวกล้องไม่ได้ที่นี่มีแต่ข้าวกล้อง แล้วเราเคยกินข้าวเหนียว
ป้าศรีวรรณเล่าให้ฟังว่าเมื่อมาอยู่ใหม่ๆมีกระเป๋าเสื้อผ้าเพียงใบเดียวมูลนิธิได้แบ่งพื้นที่ให้ครอบครัวละ5 ไร่และมีบ้านเล็กๆให้1หลังโดย4 เดือนแรกมูลนิธิจะช่วยเหลือทุกอย่างต่อมา4 เดือนที่2จะช่วยในสิ่งที่จำเป็น
ในตอนแรกเขามาโดยที่เขายังไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับ4 เดือนแรกเราจะแจกเขาก็คือ1ข้าวกล้อง2ก็คือ น้ำซีอิ๊วสำหรับผัดนะฮะ3ก็คือน้ำมันพืช แค่นี้พอเขาปลูกอะไรเขาก็สามารถเอาไปทำกินได้แล้วและ4คือโปรตีนเกษตร เราจะจ่ายให้เขา4 เดือนแรก โดยที่เรามีข้อแม้ง่ายๆกับเขาว่าคุณมาใส่เสื้อผ้ามาชุดเดียวนะก็ได้ แล้วทางนี้เราพร้อมหมดเครื่องนอนเราก็เป็นเครื่องนอนจำเป็นง่ายๆนะฮะมีมุ้งมีหมอนมีเสื่อปูนอนแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว และทางนี้ก็จัดหาน้ำให้
4 เดือนแรกนี้ช่วยเหลือทุกอย่าง
อ๋อ
แม้แต่ หม้อไหอะไรที่เราจำเป็นที่เรามาอยู่ใหม่ๆเหมือนเราลงครัวใหม่ ท่านจะช่วยซื้อให้ทุกอย่าง แล้วก็เสียหลังก็มีเหลือข้าวสารกับ น้ำมันพืช
ช่วง4 เดือนแรกชีวิตครอบครัวป้านี่ พอเริ่มตั้งตัวได้ไหม
4 เดือนแรกนี่ไม่ได้ ยังไม่ได้ เพราะว่าเราเพิ่งจะมาบุกเบิก เราไม่ได้ใช้รถไถไม่ใช่อะไรเลยเราใช้จอบ ตี 3เราก็ตื่นแล้วตื่นตี 3แล้วก็ถ้า สว่างพระจันทร์ขึ้นเราก็แอบทำกันตอนกลางคืน
อืม
เราไม่มีไฟ
ทำตอนเดือนหงายนะ
ใช่ แล้วก็นอนก็นอน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ครับ
ขุดดินแล้วก็ตื่นตี 3ก็มาทำต่อใหม่ๆเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้แบบสบายสบาย
และ4 เดือนหลังนี่เริ่มตั้งตัวได้ยัง
4 เดือนหลังนี่เริ่ม เพราะว่าที่ท่านเอาไปขายให้นั่นแหละ
อ๋อ
ที่เอาผักไปขายให้
คุณลุงจำลองนี่เอาผักไปขายให้เอง
ใช่ใส่ท้ายรถ
อ๋อ
ปิกอัพไปขาย ตะเข่งไม่ใช่ตะเข่งสมัยนี้เป็นตะเข่งหลัวตะเข่งนั้นนะตะเข่งใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
การดำเนินชีวิตช่วง 1-2 ปีแรก ลุงหวัดกับป้าศรีวรรณบอกว่ายังฝืนอยู่พอสมควร แต่กฎเกณฑ์ที่คุณลุงจำลองกำหนดไว้ เขาบอกว่าเป็นผลดีต่อตนเอง เพราะทำให้ขยันและรู้จักประหยัดอดออม จะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นครับ
ตัวเองได้
ใช่ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ปีที่2แล้วก็เริ่มเก็บเงิน ท่านกำหนดไว้ว่า มีเงินฝากในธนาคาร 30,000 จะมีให้ใช้สปริงเกอร์ได้เตาแก๊สได้ทีวีดูทีวีได้
อืม
ถ้ามีเงินอยู่ในธนาคาร 30,000
ถ้าไม่ถึงอ่ะ
ถ้าไม่ถึงก็ไม่ได้
คือว่าเราก็ต้องเก็บเงินให้ได้ก่อน
ใช่ ใช่ พยายามเก็บเงินให้ได้
อืม
เก็บเงินได้เราก็ ใช้ได้ เราเป็นเกษตร ครอบครัวแรกเราก็ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ของเขาลองเราพิสูจน์ไง
อืม อืม
อยากรู้ว่าเราทำได้ไหม
อืม แล้วมันถือว่ากฎเกณฑ์ของลุงจำลองเนี่ยมันเป็นผลดีกับตัวเราไหม
ใช่เป็นผลดีมาก ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่มีเงินแล้วก็ไม่ขยัน ที่จะเก็บเงิน
อืม มันเป็นผลดีกับตัวเกษตรกรไหมฮะ
มีผลดีมีผลกระทบเรามากเลยแหละ ถ้าเราทำได้ก็มีผลดีอยู่กับเรา
อืม
ทำให้เรา ขยันขึ้นประหยัดขึ้น รู้ว่าอันไหนควรไม่ควรเราจะนี้ขึ้นเยอะเลย คือ ไม่มีอะไรที่จะมาเบรกมานี่เราทำอะไรก็ตามอำเภอใจเรา ถ้าเรามีศีลมีอะไรพวกนี้มันก็เป็นภูมิคุ้มกันเราอีก
อ๋อ
กิเลสของเรามันก็มีกันทุกคนเนาะ <laughs> ผู้หญิงอะ ชอบนู่นชอบนี่ชอบซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเคยชินไงความเคยชินของคนอะ
ทีนี้พอเราไปตลาดอยากซื้อ ทีนี้ทำงี้ทำไง
ผักนี้เราก็มีผักนั้นเราก็มีเราก็ตัดปัญหาไปแล้ว
ครับ
ใช่ ว่า ผลไม้มะละกอบ้านเราก็มีกล้วยบ้านเราก็มีอะไรอย่างงี้ไง เราก็ไม่ต้องซื้อ เพียงแต่ซื้อเราซื้อที่จำเป็นที่สุดคือซีอิ๊วน้ำมัน แล้วก็โปรตีนที่เราทำไม่ได้
บนเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ที่เขาทั้งสองคนปลูกผักไร้สารพิษหมุนเวียนไปตามฤดูกาลและปลูกผักบางชนิดที่เก็บผลผลิตได้นานแม้ช่วงเริ่มต้นสภาพดินยังไม่ดีแต่เขาปรับปรุงดินด้วยแนวทางกสิกรรมธรรมชาติจนปัจจุบันสภาพดินสมบูรณ์ขึ้น
คือตอนนั้นเรา ใช้ปุ๋ยหมัก มีหญ้ามีอะไรใบไม้ตรงไหนเราก็ต้องมาหมัก ใช้ใบไม้บ้าง ใบไม้แห้งใบไม้สด หญ้าอะไรที่เราถางในสวนเรา เราก็มากองไว้ แล้วก็ใช้น้ำ จุลินทรีย์ตอนนั้นเอาน้ำจุลินทรีย์ หมัก คือเราก็ทดลองอยู่นะหมัก อีกอย่างไม่ต้องทำอะไรเอามาแค่เอามากองทับถมกัน มีขี้วัวมั่ง อะไรมั่งมา ทับเป็นชั้นๆหลายๆแล้วมันใช้เวลานาน มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะ1 ปีก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง กว่าจะสมบูรณ์ได้3 ปีขึ้นไปครับ
สำหรับการตลาดช่วงเริ่มต้นนั้นคุณลุงจำลองนำผักไปขายให้ในท้องถิ่นแต่ปัจจุบันมีตลาดอยู่ที่ร้านกู้ดินฟ้าหน้าสันติอโศกกรุงเทพมหานครโดยจะมีรถมารับผักทุกวันศุกร์ครับ
ก็คือผักของเราเนี่ยจะที่รับมาจากโรงเรียนผู้นำนะครับโรงเรียนผู้นำนี่ก็คือกินความทั้งที่ไปรับจากโรงเรียนผู้นำซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองแล้วก็ ที่อำเภอหนองปลือนะฮะในเป็นอันนี้สองที่นี้จะสังกัดมูลนิธิ พล บนทีจำลองศรีเมือง นะครับก็ผักจะไปรับวันคือผักเนี่ยเวลาสื่อลูกค้าก็จะบอกว่า ลูกค้าถามว่าผักไปแล้ววันไหนเราไปรับวันจันทร์ รอบของวันจันทร์กับวันศุกร์แต่เพอิญตอนนี้ผักมันน้อยแล้วก็เราก็เลยตอนนี้เหลือแต่วันศุกร์ นะก็จะมาใช้วันเสาร์เนาะ จะไปใช้วันเสาร์ ตอนนี้เหลือเที่ยวเดียวแต่ก่อน2ตอนนี้เหลือเที่ยวเดียวผักมันน้อยแล้วก็แรงงานของเราด้วยนะฮะแรงงานของเรา เวลาผักเยอะๆแรงงานของเราก็ไม่ทันว่างั้นเถอะนะเรียกว่าอาทิตย์หนึ่งสามารถใช้เป็นคู่กับวังน้ำเขียวไปได้ตลอดอาทิตย์วังน้ำเขียวก็จะไม่มากแต่ของเมืองกาญเนี่ยจะมากที่สุดเลย
เดี๋ยวนี้ลดมาเป็นวันศุกร์วันเดียว แล้วก็ทำไป ส่งที่สันติอโศกอะค่ะ ที่ร้านผัก ที่สันติอโศกมีรถมารับ ก็เก็บเสร็จก็ประมาณ 11:30 รถออกเที่ยง เราเก็บแต่เช้า
แล้วปริมาณ
ของวันศุกร์
ยอดอะไรนี่ เราก็เก็บไปได้เลย
เก็บไปได้เลย เราไม่กำหนดว่า จะมากไปจะเยอะไปไม่กำหนดหรอก เพราะว่า แล้วแต่ร้านเขา
ถ้าสมมติว่ามันต่ำกว่าตลาดทั่วไปไง
ก็ไม่เป็นไร ก็ เพราะเขาขายได้แค่นั้น เพราะว่าทางร้านเขาขายได้แค่นั้นเขาก็ตั้งราคาให้เราแค่นั้น บางทีเราผักเรามันเยอะเกินไป เราก็ไม่ได้โทษทางร้านเพราะว่าบางทีเราส่งไปสมทบกันอะไรมันก็บางอย่างมันก็เยอะ เขาก็ลดราคาลงไปก็ตามส่วนที่เขาที่จะทำ
นอกจากจะมีตลาดที่ร้านกู้ดินฟ้าหน้าสันติอโศกแล้ว ภายในสถาบันฝึกอบรมผู้นำหรือโรงเรียนผู้นำแห่งนี้ หากมีการอบรมเข้าคอร์สสุขภาพ วันสุดท้ายของการอบรม เขาจะเก็บผักและนำอาหารแปรรูปไปขายให้กับผู้เข้าอบรมครับ
คือเกษตรกรที่อยู่ในโครงการของเราเนี่ย เขาจะเอาสินค้ามาขาย สำหรับผู้ที่มาที่โรงเรียนผู้นำ ในหลักสูตรล้างพิษตับเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นผักไร้สารพิษ และ นอกจาก ผัก และผลไม้ไร้สารพิษแล้ว เขายังมีสินค้าแปรรูปอีก แต่สินค้าแปรรูปเนี่ยเขาไม่ได้ไปซื้อมาจากในเมืองเอามาขายเขาแปรรูปจากผลิตผลการเกษตรเขาออกมา เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปตามที่โรงเรียนผู้นำต้องการไว้ตั้งแต่แรกคือเราจะสนับสนุนเขาเขาขายในราคาที่ก็ไม่แพงอะไรแล้วก็ สดจากไร่เลยใครๆก็อยากจะซื้อไป ผู้ที่มา ในหลักสูตรล้างพิษตับเนี่ย ซื้อกันไปเยอะแยะเลยถึงขนาดคนที่ไม่ได้มาก็ฝากคนที่มาบอกเวลามาล้างพิษตับเนี่ยอย่าลืม ซื้อผักผลไม้ไร้สารพิษไปฝาก
ตั้งแต่ปี 2537 ครอบครัวลุงหวัดกับป้าศรีวรรณเข้าสู่โครงการกสิกรรมไร้สารพิษ กับมูลนิธิพลตรีจำลองศรีเมือง และปฏิบัติตามเงื่อนไข คือถือศีลห้าละเลิกอบายมุขและกินอาหารมังสวิรัติทำให้เขามีเงินเก็บไปใช้หนี้ อีกทั้งยังมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือนำเงินไปซื้อที่ดินที่บ้านเกิดจังหวัดพะเยา และยังซื้อรถได้ด้วยครับ
มาเมื่อปี37แล้วนะ22 ปี ก็เราก็ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ ในจะส่งลูก เรียนอีกเขาบอกว่าโอ้ต้องเตรียมเงินไว้เป็น หลายแสนเป็นล้านนั่นแหละ ไอ้เราก็มาคิดโอ้โหเงินแสนเงินล้านสำหรับเรานะอยู่ไกลเหลือเกิน นึกว่ามันจะรอดหรือไม่เป็นไรก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ทำไปทำมาเราก็ ขายผักทำผักตัวนี้ไม่มีอาชีพอื่นนะทำผักอย่างเดียว เราก็สามารถส่งลูกเรียน จบได้ เราก็มี ได้ มีเงินที่พอซื้อที่ซื้อทางเพิ่มไปอีก เก็บ20 ไร่แหละซื้อเพิ่ม
ที่ไหนครับ
ที่พะเยาที่ซื้อทิ้งไว้ที่พะเยา ก็เราไม่คาดคิดว่ามันจะไปถึงได้ถึงขนาดนี้แต่เรา
รวมถึงพวกรถยนต์รถปิกอัพรถอีแตนด้วยหรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับ อันนี้เราไม่คิดมาก่อนว่าจะได้นะมันเป็นของมันมาเอง
ถ้าพูดถึงใช้ชีวิตเหมือนตอนที่อยู่พะเยาอ่ะมันจะได้แบบนี้ไหมครับคุณลุง
โอ้คงไม่ได้หรอก ถ้าได้ก็โหนะนี่ท่วมหัวแล้วล่ะ <laughs> จริงๆเนี่ยถ้าได้ก็นี่ท่วมหัวแหละ อันนี้เรามาอยู่นี่ดีนะหนี้สินเราไม่ค่อยมี เราอาศัยก็ ขยัน อดออมอะไรพวกนี้ค่ารายจ่ายอย่างอื่นเราก็ อบายมุขอย่างอื่นเราก็มีน้อย มันก็ อยู่ได้
ก็ ท่านสอนว่าประหยัด ประหยัด เราประหยัดเราไม่ได้ไปฟุ่มเฟือยแบบ ซื้อโน่นซื้อนี่ แบบกับข้าวเราก็มีอยู่ในสวนทุกอย่าง
ถ้าใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่พะเยามันจะได้แบบนี้ไหมครับ
ไม่ได้เป็นหนี้อย่างเดียว ไม่ได้ รับรองเลย รับประกันเลยว่าไม่ได้ ที่เพื่อนเพื่อนเดียวกันเนี่ย ญาติญาติ ขายที่ขายนา ส่งลูกก็มี แต่เราไม่ต้องไปขายอะไรเลยแต่เราก็มีเงินเก็บอีกต่างหาก
กว่า 20 ปีที่ครอบครัวป้าศรีวรรณเป็นนักมังสวิรัติแม้จะกลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านเกิดจังหวัดพะเยา เขาทั้งสองคนก็ยังมั่นคงต่อการเป็นนักมังสวิรัติซึ่งป้าศรีวรรณบอกว่าการทำอาหารมังสวิรัติไม่ยากครับ
ไม่ยากหรอก ง่ายกว่าเนื้อสัตว์อีกเนื้อสัตว์นี่จะมาหั่นสับๆใช่ป่ะ ถ้าเป็นอาหารมังสวิรัตินี่เราก็เห็ด ล้างเห็ดให้สะอาดแล้วก็หั่นเตรียมไว้ก็ผัดแล้วก็เอาเห็ดลง แล้วก็เอาของเอาถั่วเอาอะไรลงถ้าเราจะผัดถั่วก็ ผัดถั่วลงแค่นั้นเองไม่ยากหรอก
นี่ครอบครัวป้าลุงกับป้าก็กินมังสวิรัติมา 20 กว่าปี
ใช่
เวลากลับบ้านเกิดที่พะเยาก็ยังกินอย่างนี้นะ
ค่ะ กินอย่างนี้แหละค่ะ
เคยนึกอยากกลับไปกินเนื้อสัตว์ไหม
ไม่ใหม่ยากนะ ตอน2 ปีแรก 2 ปีแรกได้ยาก แต่ นานเข้ามันก็ ไปเดินตลาดเราก็ไม่ไหวแล้วได้กินไก่ย่างเราก็ไม่ไหวแล้ว
สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจ ได้ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมผลชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขีให้ผืนธรณีจงรับฟัง